นี่ทำแบบเงียบๆเสร็จเลยเฉลยเสร็จแล้ว อันนี้เมนูอะไรพี่
เมนูข้าวขวัญจ้าใครที่ได้กินคือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ เขาว่าอย่างนั้นกันนะฮะสวัสดีครับ
คนเยอะแล้วพี่ก็ยังไม่เสร็จเลย อ๋อ เอาลืมแป้ง ใช่สองลูกสามลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ เราอยู่ห่างกัน
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ เชิญครับผม
มีพิรุธนะคะ
<laughs> ครับผม
นะคะ บอกอันนี้อันนี้ค่ะบอกจริงๆเลยเพราะว่าเกริ่นมาแต่เช้าแล้วว่าวันนี้นะคะในช่วงบ่ายๆแบบนี้เนี่ยเรามีแบบว่าเซเลบริตี้เชฟคนดังเลยนะคะมาทำเมนูพิเศษด้วย
อ่า ครับผม
เชฟเอื้อเองเป็น MasterChef
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่า
ซีซั่นหกครับซีซั่นล่าสุดเลยนะครับอาหารไทย
อ่ะ เชื่อว่าหลายคนนี่คือแบบเป็นแฟนคลับนะคะต้องจำได้แล้วก็ติดอกติดใจแน่นอนค่ะกับแบบว่าอาหารเมนูต่างๆซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เชฟเอื้อเองเป็นเมนูเรียกว่าอะไรนะเป็นเมนูที่แบบ
เมนูที่หาทานยากมากครับเลยอันดับแรก
แล้วทำไมมาเป็นเมนูนี้ที่แบบ
เป็นเมนูที่ติด top สามที่เป็นจานที่ดีที่สุดในโลก
the best เลยใช่ไหม
The best ของ The best แหม
อืมนะคะเห็นไหมล่ะ
เมนูที่ยากแล้วก็ได้เป็น The best อีกต่างหาก
อ่ายากยากที่จะทุกอย่างยากไปหมดนะ
อ่า <laughs>
นะแต่แต่ว่าจะเป็นเมนูที่หาทานยากแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเอาว่าตอนนี้เตรียมตัวได้เลยนะคะวันนี้เชฟเอื้อเรามีกี่เสิร์ฟนะคะ
ใช่ วันนี้มีทั้งหมดห้าสิบเสิร์ฟ
ห้าสิบเสิร์ฟเท่านั้นคุณขา
ใครทานคือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับวันนี้
คุณคะ
<laughs>
คุณเขาชื่อเมนูอะไรนะคะ
เมนูนี้นะครับเป็นชื่อว่าเมนูข้าวขวัญครับ
ตอนแรกนี่คุยกับเชฟว่าอุ้ยข้าวขวัญดูแบบว่าศักดิ์สิทธิ์เอาใบสีฉันต้องแบบ
ใช่
เหมือนแบบอวยพร <laughs> อวยพรใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วตรงตรงตามชื่อนี้เลยนะ
เออเอาอย่างนี้เอางี้ดีกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนอะเพราะว่า
อ่า
คิดว่าเมนูเนี้ยหลายคนน่าจะทำได้ในรายการ
ใช่ถ้าคะแนน
มันมีที่มาที่ไปแล้วเชฟเอื้อเองทำไมถึงแบบว่าเอ๊ะทำอาหารมาเยอะเนอะทำไมถึงมาสะดุดกับเมนูนี้ด้วยอะไรอย่างไรดลบันดาลใจ
อ่าอันดับ
เป็นแรงบันดาลใจ
เกริ่นมายาวมากเดี๋ยวเราจะเกริ่นยาวๆเลยทีนี้
อย่างนี้ดีกว่าอ่ะว่ามา
อ่านะครับเมนูนี้จริงๆแล้วเมนูนี้ชื่อว่าข้าวขวัญตรงกับชื่อเมนูเขาเลยคือ
ค่ะ
พาขวัญ
พาขวัญรับขวัญ
รับขวัญเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูของเอ่อของพระองค์เจ้ายอคามอภิเษก
อ่ะ
นะครับทำถวายขึ้นในรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
เป็นเป็นเมนูที่เป็นเมนูข้าวน้ำพริกแล้วขึ้นบายศรีเป็นสิริมงคลจริงๆตัวเนี้ย ผู้คนเห็นเนี่ยจะคล้ายๆโบราณเขาประมาณว่าเป็นเขาพระสุเมรุ
ค่ะ
เป็นเขาพระสุเมรุความเชื่อความความอยู่บนสวงสวรรค์
เป็นเป็นความเชื่อเนาะ อืม
แล้วตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าตัวเอ่อตัวแมงดาตัวแมงดาเนี่ยเขาจะเนี่ยครับตัวสัตว์เนี้ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
แมงดาจะแทงสัตว์ทะเลในในในเอ่อในในในน้ำของเกาะพระสุเมรุก็เป็นสิริมงคลกับทุกอย่างเลยครับผม
ค่ะ อื ม คือต้องบอกว่าส่วนประกอบทุกอย่างที่ประกอบขึ้นเป็นเป็นข้าวผัดตัวนี้เนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้ง
มีความหมายทุกอย่าง ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่ผู้ที่จะได้มาชิมเมนูนี้ไร้สาระเนอะโอ้
ใช่ ใช่ แล้วที่ เห็นไหมมีสาระ
แล้ว
จริงๆแล้วว่าเมนูอาหาร
ขนลุก
ที่ที่ชอบเมนูเนี้ยเป็นเมนูเลยไหมเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดประดิษฐ์ประดอย
ค่ะ อืม
อาหารหลายๆอย่างมารวมกันแล้วแล้วอาหารไทยมีมี
อืม
มีมีค่ามากมีมูลค่ามากนะครับจริงๆแล้วแล้วก็วัตวัตถุดิบต่างๆของอาหารไทยเนี่ยดีมากหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นข้าวก็ก็แล้วแต่
คือจริงๆต้องบอกว่าอาหารไทยนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าพูดในในแง่วิทยาศาสตร์มันรวมถึงแบบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรทุกอ่ย่างครบนะเอาว่าไปใดๆที่บอกสาระเมื่อกี้จริงๆไม่ได้ต้องสาระแต่เรามีสาระไปด้วยไม่ได้เพื่อเออดูมีความรู้
ใช ใช่เรามีดูมีสาระ <laughs> ดูมีความรู้นะครับดูจอยๆเหมือนจะจอยแต่มีสาระ
แต่หลังจากนี้ไม่มีแล้วนะไม่ใช่
เอ๊ะมีมีมีเดี๋ยวจะทำให้มีแน่นอน
ไม่มีแล้ว ไม่แต่จริงๆคือจะบอกว่าเมนูโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวของไทยของเราเนี่ยแหละค่ะคืออ่ะถ้าใครติดตามไลฟ์ตั้งแต่เช้านะคะกับ
ใช่ครับ
Team Rice in Thailand Pavilion ของเราเนี่ยมันมีข้าวหลายแบบจริงๆนะคะที่แต่ละแบบเนี่ยเอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งแบบเรานำมาทำเป็นฟิวชั่นก็มีหรือเป็นแบบดั้งเดิมก็มีอ่ะพูดถึงข้าววันนี้เชฟเอื้อดีกว่าใช้ข้าวอะไรอย่างไรในการเป็นส่วนประกอบคะ
อ่า ใช่ วันนี้นะครับในโบราณเลยเขาให้ใช้ข้าวหอมมะลิ
อ่ะในในสมัยโบราณเนาะ
เราเรา ใช่ใช่ใช่ครับเป็นข้าวเป็นข้าวหอมมะลิวันนี้ก็ใช้ข้าวหอมมะลิใหม่
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะมีความนุ่มมีความหอมมีความละมุนอยู่ในตัวของตัวข้าวหอมมะลิใหม่อยู่แล้ว
อ่ะแสดงว่าถ้าเชฟว่าพูดถึงข้าวหอมมะลิใหม่มันก็ต้องมีข้าวหอมมะลิเก่า
ใช่ อ่าจริงๆ
มันต่างกันยังไงนะคะ
feel ความใหม่ความเก่ามันมันมันตรงตัวเลยครับความใหม่มันจะมีความนุ่มมีความหอมมากกว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวตัวเก่าเนี่ยอยู่ที่คนชอบหรือคนไม่ชอบเลยบางคนก็จะมีความแข็งหน่อยกระด้างหน่อยแต่จริงๆอยู่ที่คนชอบเลยแต่จริงๆแล้วเอื้อเป็นคนชอบกินข้าวหอมมะลิเก่านะ
อืมค่ะ อ่าเพราะว่าดีมันมีความแบบ
เป็นคนชอบกิน texture แบบนั้นมีความหนึบ
คือมัน เออหนึบ
มีความหนึบมีความแข็งอยู่ในนั้นด้วย
หนึบ คือต้องบอกว่าคำว่าแข็งเนี่ยอย่าอย่าไปคิดว่าอุ้ยแข็งแบบ
ไม่ได้แข็งโอ้ยกัดแล้วเจ็บฟันไม่ใช่
เอออะไรเงี้ยแต่มันมีความแค่
มีความหนึบมีความสู้ฟันอยู่
เนยนิดนึงอันนี้คือความแตกต่างเนอะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยได้ยินแหละอุ้ยข้าวหอมมะลิเก่าข้าวหอมมะลิใหม่แล้วยังไงแล้วอ่ะถ้าพูดถึงการการปรุงหรือการหุงมันต้องใช้อะไรที่ต่างกันไหมคะ
ใช่ อ่า ต่างกันนิดหน่อยครับอย่างเช่นการง่ายๆเลยหุงข้าวทุกคนน่าจะหุงเป็นหมด
ค่ะ
จริงเหรอหุงไม่เป็นเหรอ
เป็นไม่แต่แต่หันมาอืมอย่าไว้ใจ
จริงเหรออ่ะเอาง่ายๆคิดง่ายๆง่ายๆทุกคนไม่ต้องคิดเยอะนะครับการหุงข้าวข้าวหนึ่ง
เป็นเป็นแต่ดีหรือไม่ดีอีกเรื่อง ตอบได้แล้ว
น้ำหนึ่ง
อ่ะข้าวหนึ่งหมายถึงว่าข้าว
ข้าวหนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
น้ำตกเท่ากับหนึ่งถ้วย
ก็คืออ๋อโอเคถ้วยคุณจะยังไงเนี่ยก็คือใช้อันนั้นนี่แหละตวงเหมือนกัน
อ่าใช่ให้มันมันเท่ากันแล้วก็ถือว่าเราเราหุงข้าวเก่าเนี่ยอันนี้
ค่ะ
ของเอื้อนะคือ
เป็นเทคนิคอ่ะ
เราเพิ่มขึ้นไปมาอีกสักหนึ่งส่วนหรือสองส่วน เพื่อให้มันมีความแบบข้าวน้ำไปแทรกในข้าวมากขึ้นให้มีความนิ่มมากขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ชฟแนะนำเมนูเรื่อยๆ
ใช่
ทุกคนไปลอง
ง่ายง่าย
เนี่ยต้องไปลองไม่ใช่คนเดียว
เอาเอาง่ายๆป้าทุกคนทริคง่ายๆของเอื้อนะ
อ่ะ
ไม่ต้องไปหาความรู้จากไหนเลย
ค่ะ ค่ะ
คลิกโลโก้ข้าวข้างหลังดูเขาจะบอกทุกอย่างว่าควรทำแบบไหน
เดี๋ยวอันนี้คือฝากเขาหรือฝากดิฉันเองคนเดียวเอาดีๆ
ฝาก ฝากคุณแล้วกันนะ
ไม่แต่ด้วยความที่แบบมันนึกออกมาบางคนที่แบบเราหุงข้าวเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเหมือนแบบอาใส่ข้าวใส่น้ำเงี้ยแต่เราไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าที่ต้องอุ้ยข้าวเก่าต้องเท่านี้ข้าวใหม่เท่านี้ทำไมพอมันเป็นข้าวเราก็แบบข้าวต่าง
<laughs> ง่ายๆอ่า อ่า เราต้องอ่านอ่านอ่านฉลากอย่างที่เขาบอกก่อนเลยง่ายที่สุดเลยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาด่าฉันอยู่ฉันรู้
<laughs> ไม่ได้ด่าเราเป็นทริคบอกทริคบอกทริคบอกทุกคนเลย
แต่นั่นหมายความว่าแสดงว่าโอเคอันนี้ข้าวหอมมะลิเก่าใหม่ใช่ไหมคะแต่สมมติถ้ามันมีเรื่องของเดี๋ยวนี้มันจะมีไรซ์เบอร์รี่เนาะข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันไหมคะ
ใช่ฮะ อ่า เหมือนกันเหมือนที่จะบอกเลยอ่านฉลากเลยนะครับอ่านฉลากง่ายๆนะครับจริงๆแล้วคือง่ายมาก
จะไปถามย้ำให้เขาให้เขาย้ำย้ำด่าทำไมวะ
เอาจริงๆครับทุกคนมันมัน feel เดียวกัน
เออ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอย่างเงี้ยจะมีความแข็งมีความหนืดมากกว่ากันก็เพิ่มน้ำเข้าไปแค่นั้นเอง
อ่ะง่ายๆอ่ะ แต่จริง
มันอยู่ที่เราจะหุงข้าวมากน้อยแค่ไหนแค่นั้น
ๆอืมแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ข้าวของแต่ละเลยว่าแบบ
จริง อร่อย
อร่อยคือแล้วแต่ชอบอย่างที่เชฟก็บอกบางคนชอบนิ่มชอบหนึบหน่อยแข็งหน่อยหรือใดๆ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
แล้วแต่
บางคนชอบเละเลยก็มี
จริง
ดังนั้นทานข้าวต้มซะ
เชื่อหรือยังล่ะว่าใครร้าย
<laughs> มันเป็นการชอบส่วนตัวจริงไหมล่ะครับอ่า
อ่าจริงๆไม่บางคนเขาชอบแบบมันว่าไม่ได้เลยชอบแบบนะบางคนอาจชอบข้าวแข็งซึ่งเราอาจจะแบบ
ใช่
กินได้ยังไงวะเราก็เนอะถูกไหมอ่าแล้วแต่อันนี้คือเป็นทริคในการหุงข้าวก็แล้วกันอ่ะทีนี้กลับมาสู่เมนูของเราในวันนี้อันนี้คือข้าวหอมมะลิ
อ่า ใช่ ใช่ ที่ตัวเมนูเราดีกว่า ข้าวหอมมะลิใหม่
ใหม่นะคะที่พูดเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือเท่าที่เห็นนะคะมันก็จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับส่วนประกอบส่วนผสม
หลากหลายจริงๆแล้วนะครับตัวข้าวขวัญเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ส่วน
โอ้ค่ะ
เป็นงานของข้าว
ข้าวคือตัวนี้
ใช่ครับเป็นงานของเครื่องเคียงนะครับ
จาก เครื่องเคียงต่างๆอืมน้ำพริก
แล้วก็งานน้ำพริก แล้วก็งานบายศรี
อ่ะอันนี้เป็นแบบเป็นงานฝีมือ
แบ่งทั้งหมดสี่ส่วน คนโบราณเนี่ย ท่านมีเวลาว่างมากในการทำอาหาร
ค่ะ
อย่างเช่นเนี่ยเครื่องเคียงเนี่ยกินง่ายๆไม่ได้ ปลากุเลาเค็มธรรมดากินไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมีปลากุเลาหั่นเป็นแค่ประมาณสองเซนติเมตร
เท่านั้น
ทอดก่อน
จะมาหนึ่งเซนสามเซนไม่ได้ต้องสองเซนเป๊ะ
ไม่ได้ต้องตรงเพราะว่า ต้องพอดีครับ
คุณคะ
ดังนั้นกินอย่างเดียวไม่ได้นะครับทอดเสร็จปุ๊บเราต้องทอดไข่ฝอยด้วย
คุณคะแค่พูดแค่นี้ฉันรู้สึกเป็นเหมือนแบบใส่สบายเฉียงเลย
โปย ใช่คนโบราณเก่งมากนะครับเรื่องทำอาหารจริงๆ
จริงๆแล้วเขาประดิษฐ์ประดอยซึ่งวันนี้เชฟเอื้อก็ประดิษฐ์ประดอยเช่นเดียวกัน
ใช่ ประดิษฐ์ประดอยมาให้เรียบร้อย
จะสารภาพว่าเชฟเอื้อบอกว่าไม่กล้าหยิบอันนี้กลัวล้ม
ใช่ มือมันสั่นมือมันสั่นถ้าล้มแล้วล้มเลย
กลัวแบบฮึบ กลัวฮึบลงไปอ่ะแสดงว่ามันมีความซับซ้อนแต่เดี๋ยวตอนนี้เชฟเอื้อจะมาเริ่มจากอะไรอย่างไรก่อนดีคะเราทำส่วนไหนก่อน
เออใช่ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมา จะทำเมนหลักๆเลยจะต้องทำน้ำพริกก่อน ส่วนของน้ำพริกนะไอ้ยส่วนข้าวก่อนดีกว่าเรามาหุงข้าวกันก่อนว่าใช้เวลานานอ่ะมานะครับอ่ะตัวนี้นะครับ
อ่ะอ่ะได้ได้ได้โอเคอ่ะได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยว เรารู้สึกนอกจากจะเป็นผู้ช่วยไม่ได้แล้วฉันเกะกะด้วยหนึ่งหลบให้ดีกว่า
ไม่เกะกะเราเป็นคนอธิบายกันไปเรื่อยๆ
เอาละเหรอเหรอ
อ่ะนะคะอันดับแรกนะครับ วันนี้เอื้อซาวข้าวเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับ วันนี้เอื้อใช้เป็นข้าวหอมมะลิใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้หุงข้าวกับน้ำธรรมดานะเราจะหุงข้าวกับตัวกะทินะครับ
อ่ะค่ะ อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเมนูนี้ต้องหุงข้าวกับน้ำกะทินะครับ
เพราะอะไรคะเชฟคะ
ตามสูตรของเขา มันจะมีความ
อ๋อตามสูตรโบราณ
โบราณเนี่ยจะให้ความความกินหลาย texture คือเวลากินข้าวไปมีความนุ่มด้วย แล้วก็ได้กลิ่นของน้ำกะทิมีความมัน
ค่ะ ความกลิ่นเขาเรียกหอมกะทิมีความมัน
หอมกะทิมีมันปลายๆใช่ครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับเอื้อใช้ข้าวหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ตัวน้ำกะทิหนึ่งส่วน
แล้วก็ น้ำหนึ่งส่วนอ่ะอย่างที่เชฟเออร์บอกเมื่อกี้ได้ไม่ออกคือหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแต่วันนี้ถ้าเราหุงข้าวน้ำกะทิเนี่ยเอื้อจะเพิ่มลงไปอีกนิดนึงเพราะความกะทิเนี่ยมันจะมีความเข้มข้น
ค่ะ อืม
มากกว่าตัวน้ำนะครับเราต้องใช้เพิ่มอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลยค่ะ
เสื้อค่ะ
อะไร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 
เสร็จแล้วทำเต็ง
อ่ะเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพบกันปีหน้านะครับทุกคน
พรุ่งนี้เชฟก็มาบรรลือเชฟก็มาค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวให้เขา
พรุ่งนี้มา
<laughs>
อ่ะพูดแล้ว ออแกไนพูดแล้ว
อ่า เสนอคู่เสนอคู่ขวัญคู่ขวัญ
สรุปสรุป ไม่ได้ทั้งคู่เออ
ไม่เอาเข้าขวัญแล้วเอาคู่ขวัญแทน
สรุปไม่ได้งานทั้งคู่